แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกตกตะลึง ทบทวนคือสิ่งใด ซ่งรุ่ยเสียงรับฟังคำพูดของซ่งสือชูแม้ว่าเขาจะรู้สึกว่าความสามารถของเขามีจำกัด ตอนนี้สามารถมีได้ระดับนี้อาจและสามารถค้ำจุนชีวิตในอนาคตมีค่าใช้จ่ายในวันข้างหน้า แต่สิ่งที่ซ่งสือชูพูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีในฐานะพี่ชายที่รักน้องสาวมากอย่างเขาไม่มีทางปฏิเสธแน่นอน ทบทวนคือให้ระลึกว่าเกิดอะไรขึ้น พิจารณารายละเอียด วิเคราะห์ความหมายของทุกประโยคและทุกการกระทำ อีกอย่างกลิ่นสุราบนตัวพี่ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเหตุใดถึงสลบไปได้ เดิมทีซ่งสือชูตั้งใจจะให้ซ่งรุ่ยเสียงค้นพบปัญหานั้นด้วยตัวเอง แต่ทว่าตอนนี้นางรู้สึกว่าการปล่อยให้ซ่งรุ่ยเสียงค้นพบปัญหาของตัวเองนั้น คงเป็นการหาเรื่องให้ซ่งรุ่ยเสียง คนบางคนก็เกิดมาไม่เหมาะกับการคิดกลอุบายชั่วร้าย คนเหล่านี้แค่พออยู่พอกินและมีชีวิตที่ปลอดภัยสงบสุข ก็ถือว่ามีความสุขมากแล้วหากอยากจะยกระดับชีวิตอีกระดับ การเผชิญหน้ากับพวกจิ้งจอกชั่วร้ายก็คงสู้ไม่ได้แน่นอน เดิมที่นางอยากจะให้ซ่งรุ่ยเสียงทำล่าเถียวออกมาขาย เพราะตอนนี้พริกก็ไม่ได้หายากอะไรแล้ว มีเพียงพอที่จะทำหม้อไฟและมาล่าทั้งเพียงแต่ซ่งรุ่ยเสียงนั้นไม่เหมาะที่จะทำ ช่างเถอะ นางจะทำเอง ซ่งรุ่ยเสียงฟังคำพูดของซ่งสือชูแล้วก็ลงมือทำทันที เขานึกถึงเหตุการณ์ต่างๆระหว่างที่คุยกับพ่อค้าในตอนกลางวัน ปกติในช่วงปีใหม่เขาก็ดื่มเป็นประจำ แต่ไม่เคยเมาล้มพับเช่นนั้นเลยสักครั้ง ประการแรกคงเป็นเพราะแต่ก่อนเขาจนไม่มีเงินดื่มสุรามากมายเพียงนั้นประการที่สองคือซูซื่อไม่ชอบ ทุกครั้งที่เขาเมาเขาก็จะละเมอถึงน้องสาวละเมอถึงท่านแม่เหมือนกับเด็กที่ยังไม่โต ฉะนั้น เขาจะไปเมาหลับพับอยู่ในโรงเตี๊ยมอวินไหลได้อย่างไร เป็นไปได้หรือไม่ว่าสุราที่โรงเตี๊ยมหวินไหลจะแรงกว่าที่อื่น เขายกมือขึ้นเกาศีรษะทันใดนั้นเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นได้และมองไปยังซ่งสือชู ครั้งนี้ข้าดื่มเยอะจนเมาหลับไปเลยไม่ทันได้พูดพร่ำอะไรเลยด้วยซ้ำน้องพี่หรือว่าข้า สีหน้าของซ่งรุ่ยเสียงดูสับสนยุ่งเหยิงมาก น้องพี่ข้าป่วยแล้วหรือไม่ร่างกายถึงได้มีอาการผิดปกติเช่นนี้ ซ่งสือชูจ้องซ่งรุ่ยเสียงด้วยความตกใจ ตอนแรกที่นางได้ยินจากซูซื่อบอกว่าซ่งรุ่ยเสียงซื้อเรือนในเมือง นางก็คิดว่าซ่งรุ่ยเสียงมีเงินแล้วเสียคนจะเลี้ยงอนุน้อยไว้ที่อื่น แต่ตอนนี้ หรือว่าข้าจะถูกวางยาพอพูดมาถึงตรงนี้ซ่งรุ่ยเสียงก็กดเสียงให้เบาลง ใช่มีคนวางยาพี่แล้วซ่งสือชูไม่ปล่อยไปซ่งรุ่ยเสียงใช้สมองคิดมโนไปมากกว่านี้ เพราะคนบางคนก็เกิดมาไม่เหมาะกับการใช้สมองจริงๆแค่ค้าขายให้อยู่รอดก็พอแล้วเรื่องเล็กๆธรรมดาธรรมดาพี่ชายของนางก็ยังพอได้เรื่องอยู่ ใบหน้าของซ่งรุ่ยเสียงย่ำแย่ลง เหมือนว่าชีวิตของเขากำลังตกอยู่ในความยากลำบาก หลังจากส่งซ่งรุ่ยเสียงถึงมือของซูซื่อแล้วซ่งสือชูถึงจูงม้ากลับไปยังเรือนของตัวเอง นางเดินอยู่บนถนนเพียงคนเดียวซ่งสือชูหยิบหญ้ามากำมือหนึ่งจากในมิติแล้วใส่ในปากของม้า หลังจากกินรสชาติแสนอร่อยที่ใฝ่ฝัน เจ้าม้ารูปงามก็พ่นลมทางจมูกและกระแสร่างของซ่งสือชู ซ่งสือชูปีนขึ้นไปขี่บนหลังม้าแล้วกลับบ้านอย่างเชื่องช้า ในลานเรือนเป่ยอานและฉีเหวินเฉิงกำลังสนทนากันอยู่ครั้นได้ยินเสียงร้องของม้า ทั้งสองคนก็แสดงความประหลาดใจและหันหลังกลับไป เห็นซ่งสือชูกำลังขี่ม้าสายฟ้าซึ่งเป็นพาหนะพิเศษของกู้จิงหยวน ทั้งสองคนยังคงตกอยู่ในอาการประหลาดใจ สายฟ้ามีอารมณ์รุนแรงแม้แต่องค์รัชทายาทแค่แตะตัวมันนิดเดียวก็ไม่ได้ แต่นี่กลับยอมเข้าใกล้ซ่งสือชูเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก ซ่งสือชูจูงม้าไปผูกไว้ที่คอกม้า พอสบสายตากับฉีเหวินเฉิงและเป่ยอานนางก็ชะงักไปชั่วครู่ มองอะไรกัน สายฟ้ายอมให้ท่านจับด้วยหรือ ฉีเหวินเฉิงจ้องซ่งสือชูเขาอยากรู้ว่าซ่งสือชูทำอย่างไรให้เจ้าสายฟ้ายอม ตอนที่มาหมู่บ้านข้าวสารแรกๆเขาแค่รู้สึกว่าซ่งสือชูเป็นคนทำอาหารเก่ง สามารถทำให้อาหารหลากหลายประเภทอร่อยและแปลกใหม่ขึ้นได้ แต่หลังจากที่ได้รู้จักกันมาสักพักเขาก็ค้นพบว่า ในตัวซ่งสือชูนั้นมีความสามารถมากมายอย่างที่ผู้อื่นไม่มี กล่าวอีกในหนึ่งถ้าจะมีผู้ใดในโลกนี้ที่สามารถทำให้กู้จิงหยวนก้มศีรษะให้ได้ ก็มีเพียงหญิงสาวคนนี้ที่อยู่ข้างหน้าเขาเท่านั้น ส่วนคนอื่น เทียบไม่ติด ไม่มีอะไร ฉีเหวินเฉิงละสายตาจากซ่งสือชูแล้วหมุนตัวเดินไปที่ห้องครัว เทียบกันแล้วเขาชอบอาหารมากกว่าคนในอนาคตถ้าจะเลือกแต่งกับผู้ใด ความต้องการไม่สูงมากหน้าตาไม่ต้องดีเท่าเขาก็ได้แต่ต้องทำอาหารอร่อย เขาลองนึกถึงหญิงสาวที่รู้จักทุกคนที่ผ่านมาในหัว ดูเหมือนจะไม่มีผู้ใดมีคุณสมบัตินั้นเลย เขาส่ายศีรษะจากนั้นก็หยิบซาลาเปาออกมาจากหม้อ เป็นไส้ที่ทำจากเห็ดเต้าหู้พริกและหอมแดงที่ผัดเข้าด้วยกัน มีรสชาติเข้มข้นอร่อยและผิวด้านนอกก็มีความพิเศษมากเช่นกัน แป้งถูกนวดจนอ่อนนุ่มละเอียดพอกัดเข้าไปยิ่งอร่อย หากถามว่ามีสิ่งใดในโลกนี้ที่น่าหลงใหลกว่าความงามก็คงมีแต่ของอร่อยๆเท่านั้น พอได้กินของอร่อยๆเรื่องอื่นๆก็ถูกโยนทิ้งไว้ด้านหลังหมด พอเขาออกมาจากครัวชีเหวินเฉิงก็นึกถึงบิดาวัยชราที่อยู่ที่บ้าน เดิมทีเขามาที่นี่เพื่อมาลำบากแทนผู้เป็นบิดา แต่ผลลัพธ์ก็คือไม่ได้เหนื่อยอะไรซ้ำสุขภาพของเขาก็ดีขึ้นมาก ที่นี่มีอะไรหลายอย่างที่เป็นเรื่องน่ามหัศจรรย์ เป็นสถานที่ที่ดีในการดูแลสุขภาพร่างกาย หรือว่า หรือว่าเขาควรพาบิดามาที่นี่ เขามั่นใจว่า ถ้ามาที่นี่แล้วอย่างไรร่างกายก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแน่นอน ชีเหวินเฉิงมุ่งหน้าไปยังห้องหนังสือและเขียนจดหมายฉบับหนึ่ง พอซ่งสือชูแก้ปัญหาของซ่งรุ่ยเสียงเสร็จสิ้นแล้วนางก็เข้าไปในมิติอีกครั้ง จากนั้นก็เก็บพริกเม็ดสุดท้ายออกมาจากมิติ นางถอนหายใจอย่างโล่งอก ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็เดินไปที่ห้องครัว พริกในมิติได้รับการหล่อเลี้ยงด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์รสชาติและสัมผัสก็เปลี่ยนไป ถ้าเอาไปทำเป็นพริกสับดงคิดดูแล้วรสชาติจะต้องเข้มข้นจัดจ้านมากแน่ๆซ่งสือชูหยิบมีดหั่นผักขึ้นมาแต่ยังไม่ทันจะได้ลงมีดก็ถูกหยินผิงแย่งไปเสียก่อน ท่านเข้ามาทำอะไรเจ้าคะรีบออกไปเลยเจ้ากะข้าไปถามมาแล้ว เฉินฮูหยินไม่เคยเข้าครัวเองเลยแม้แต่ครั้งเดียวด้วยซ้ำหากนายหญิงเบื่อนักก็ออกไปเดินเล่นดีกว่าเจ้ากะ หยินผิงกล่าวและสับพริกที่ล้างจนสะอาดแล้วด้วยมีดหั่นผักในมือซ่งสือชูยืนดูอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็โดนสายตาขับไล่จากหยินผิงมองมาที่นาง เห็นอยู่ชัดๆว่าเรือนนี้ก็เรือนของนางที่ดินของนางแต่ซ่งสือชูกลับอยู่ต่อไม่ได้ ถ้าอยู่ต่อแม้แต่วินาทีเดียวก็เหมือนมีความรู้สึกผิดเกิดขึ้นในใจ พอเดินออกจากห้องครัวทันใดนั้นนกพิราบตัวหนึ่งก็บินออกจากเรือนพอดีซ่งสือชูกระโดดขึ้นและเอื้อมมือไปจับนกพิราบ ตอนนั้นนางก็พบว่ามีหลอดไม้ไผ่ผูกติดอยู่กับขาของนกพิราบ แม่นางซ่งทำอะไรชีเหวินเฉิงจ้องนกพิราบในมือของซ่งสือชู เป็นนกพิราบที่เขาเพิ่งปล่อยไปข้างในเป็นจดหมายที่เขาเขียนไปเชิญบิดามาพบกัน แต่สุดท้ายกลับถูกจับทันทีที่ปล่อยออกมา ซ่งสือชูปล่อยนกพิราบขออภัยข้าลืมตัว ชาติที่แล้วนางมักจะระเบิดโดรนที่บินอยู่ด้านนอก มาตอนนี้พอเห็นนกพิราบก็มีความรู้สึกเหมือนเห็นโดรน วิชาตัวเบาของแม่นางซ่งดีมากชีเหวินเฉิงกล่าวด้วยน้ำเสียงแปลกๆซ่งสือชูขมวดคิ้ววิชาตัวเบาดีมากหรือเจ้ามีปัญหาหรือ ไม่มีชีเหวินเฉิงส่ายหน้า เขาแค่รู้สึกตกใจหากเขาจะไม่ผิดกู้จิ่งหยวนรู้จักกับซ่งสือชูไม่ถึงหนึ่งปีด้วยซ้ำ แต่วิชาตัวเบานี้กลับเป็นวิชาที่ตระกูลกู้สืบทอดมาหลายชั่วอายุคน หมายความว่าอย่างไรน่าหรือ ก็หมายความว่าซ่งสือชูสามารถเรียนรู้วิชาจนชำนาญได้ภายในเวลาไม่ถึงปี แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อิจฉา ยิ่งรู้จักเขาก็ยิ่งแปลกใจชีเหวินเฉิงมองนกพิราบของเขาจากไปอย่างปลอดภัย จากนั้นก็ละสายตายกมือขึ้นคำนับซ่งสือชูอย่างจริงจังแล้วเดินกลับไปที่ห้องของตนเอง ดวงตะวันในฤดูใบไม้ผลิให้ความรู้สึกอบอุ่น ซ่งสือชูมุ่งหน้าไปที่ไร่ข้าวโพดของตน ในฤดูใบไม้ผลิฝนตกปรอยๆแต่กลับมีค่าราวกับน้ำมัน หลังจากฝนตกปรอยๆข้าวโพดในไร่ก็แตกหน่อ ใบไม้เขียวขจีเต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา จางต้าเหยผู้ซึ่งกำลังกำจัดวัชพืชในทุ่งแตงโมที่อยู่ข้างๆกัน พอเห็นซ่งสือชูเขาก็เอ่ยถามพี่ชายของเจ้าไม่เป็นอะไรแล้วใช่หรือไม่เสินเจินจูนางนั่นชั่วร้ายนัก ไม่เป็นไรแล้วล่ะซ่งสือชูตอบ จางต้าเหยเดินออกมาจากไร่แตงโมของตนเองแล้วเหลือบไปมองต้นกล้าข้าวโพดของซ่งสือชู จากนั้นก็นั่งยองๆลงบนพื้นและมองดูครู่หนึ่งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม นางหนูซ่งสามเจ้าปลูกอะไรอยู่หรือดูเหมือนข้าวฟ่างแต่ดูแล้วเหมือนจะใหญ่กว่าข้าวฟ่าง เป็นข้าวโพดมาจากทางใต้ข้าจะลองดูว่าปลูกที่บ้านเราได้หรือไม่ซ่งสือชูกล่าวอย่างจริงครึ่งเท็จครึ่ง ฉางต้าเฮยก็ไม่ได้สงสัยอะไรจ้องดินอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ต้องโรยขี้เถ้าเอาไว้ข้างในหน่อยไม่เช่นนั้นจะมีแมลงเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วกินใบอ่อน โรยขี้เถ้าหรือคำพูดของฉางต้าเฮยทำให้ดวงตาทั้งคู่ของซ่งสือชูมืดมน ขี้เถ้ามีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อ และสามารถใช้ทดแทนการฆ่าเชื้อเวลาที่ไม่มีน้ำฆ่าเชื้อได้แต่สมัยนี้เอาไว้ฆ่าแมลงหรือ ใช่แล้วฟังคำอาจารย์เอาไว้ไม่มีพลาดในหมู่บ้านเรามีแค่บ้านข้าเท่านั้นที่ปลูกธัญพืชออกมาได้เยอะ ถ้าเป็นคนอื่นข้าไม่บอกหรอกนะแต่นี่เห็นว่าเป็นเจ้าอย่าได้เที่ยวไปบอกผู้ใดเล่า หมู่บ้านของเราจะได้มีลูกเล่นมากกว่าที่อื่นอาไม่ได้หมกเม็ดอะไรกับเจ้าจางต้าเฮยพูดออกมาจากใจ บุตรชายของเขาได้ไปเรียนหนังสือที่สถานศึกษาค่าเล่าเรียนก็ไม่แพงและยังเรียนได้ไม่เลวด้วย เมื่อไม่กี่วันก่อนน้องสาวของเขาที่แต่งงานเข้าไปอยู่ในเมืองพาหลานชายมาหา หลานชายเรียนหนังสือที่สถานศึกษาในเมืองเชียวนะ ค่าเรียนปีปีหนึ่งแพงอย่างยิ่งแต่ว่าพอเอาเด็กสองคนมาเทียบกันแล้ว หลานชายที่เรียนหนังสืออยู่ในเมืองนั้นยังรู้ภาษาไม่เท่าบุตรชายของเขาเลยด้วยซ้ำ ภูมิใจหรือไม่ ภูมิใจสิ ทำให้น้องสาวของเขามีความคิดอยากจะเอาบุตรชายกลับมาเรียนหนังสือที่หมู่บ้านเลยด้วยซ้ำ คราวนี้ได้มาเจอภรรยาของอาจารย์จางต้าเฮยก็อยากจะใช้วิธีการของตนช่วยเหลืออีกฝ่ายอย่างเต็มที่ ซ่งสือชูได้ยินเช่นนี้เข้าภายในใจก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ว่าพอเห็นท่าทางมั่นใจของจางต้าเฮยแล้ว นางก็ตัดสินใจกลับบ้านไปทำขี้เถ้า ในที่ดินของนางปลูกไร่ข้าวโพดขนาดใหญ่เอาไว้ นางจะโรยขี้เถ้าครึ่งหนึ่งส่วนอีกครึ่งไม่โรย ลองเทียบกันดูว่าแบบใดมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันปีหน้านางจะได้ทำแบบนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่นางลงมือทำไร่ด้วยตัวเองต้องมีการโยนหินถามทางเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ จางต้าเฮยเห็นว่าซ่งสือชูรับฟังคำพูดของตน ใบหน้าของเขาก็เผยรอยยิ้มออกมาเขากลับไปที่ไร่แล้วเอาจอบไปขูดหญ้าที่เพิ่งดึงออกมาจากดิน ไม่นานหลังจากนั้นซ่งสือชูก็กลับมาพร้อมกับแบกตะกร้าไว้บนหลังซึ่งเต็มไปด้วยหญ้าและขี้เถ้าไม้ จากนั้นก็ร่อนขี้เถ้าด้วยตะแกรงละเอียด ดูละเอียดอ่อนนุ่มพอเอามือลงไปกำขึ้นมาสัมผัสก็รู้สึกดีอย่างบอกไม่ถูก เมื่อจางต้าเฮยเห็นเช่นนั้นเขาก็อดไม่ได้ที่จะสำลัก บ้านพวกเขาปลูกข้าวฟ่างปกติก็ควักขี้เถ้าออกมาจากเตาเลยแล้วก็โรยใส่ใจกลางต้นกล้า คนเราเทียบกันไม่ได้จริงๆมองดูซ่งสือชูทำไร่ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ทำไม่เป็นจนทำเป็นจนคล่อง ก็ทำให้จางต้าเฮยรู้สึกแปลกๆเหมือนกับการเลี้ยงดูตั้งแต่ไม่เป็นจนทำเป็น เห็นกันอยู่ชัดๆว่านางหนูซ่งสามนั้นโตมาจากครอบครัวชาวไร่ชาวนา แต่เหตุใดเขาถึงมีความรู้สึกแปลกๆเช่นนี้ อาจจะเป็นเพราะตระกูลซ่งไม่ได้ปลูกข้าวฟ่างมานาน ฉะนั้นจึงปลูกไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ จางต้าเฮยผู้ซึ่งรู้สึกว่าสมองของตนช่างมีเหตุมีผลนัก จากนั้นก็ถางหญ้าต่อ ส่วนซ่งสือชูหลังจากทำการโรยขี้เถ้าไปครึ่งหนึ่งแล้วนางก็ทำตามจางต้าเฮยเอาจอบมาถางหญ้า ในสถานศึกษากู้จิงหยวนที่เพิ่งเลิกสอนเดินขากระเพลกมาที่ไร่ เขาส่งการน้ำให้ซ่งสือชูให้ข้าช่วยหรือไม่ กู้จิงหยวนประสบความสำเร็จในการลดฐานะของตัวเองมาเป็นชาวไร่ชาวนาท่าทางถ่อมตัวอย่างยิ่ง เมื่อเห็นกู้จิงหยวนจางต้าเฮยก็ยิ้มทักทายเขา พอจางเสี่ยวเฮยบุตรชายของจางต้าเฮยเลิกเรียนกลับมาที่บ้าน ก็ได้รับคำสั่งจากมารดาให้มาตามจางต้าเฮยให้กลับบ้านไปกินอาหารเย็น เมื่อเขามาถึงที่ไร่สิ่งที่เขาเห็นคือกู้จิงหยวนกำลังทำไร่ด้วยขาที่กระเพลก ทันใดนั้นก็เกิดความสับสนขึ้นในดวงตาของเด็กน้อย เดินไปหาจางต้าเฮยกระซิบว่าอาจารย์ก็ปกติดีเหตุใดท่านต้องเดินกระเพลกด้วย กู้จิงหยวนและซ่งสือชูต่างเป็นคนหูดี พวกเขาได้ยินเสียงของจางเสี่ยวเฮยอย่างชัดเจน แต่ว่าทั้งสองคนก็ไม่มีผู้ใดสนใจอะไร มีเพียงจางต้าเฮยเท่านั้นที่ตื่นตระหนก เขาเอื้อมมือออกไปตบศีรษะของจางเสี่ยวเฮยกับอาจารย์เจ้ายังกล้าพูด รีบขออภัยเดี๋ยวนี้ จางเสี่ยวเฮยผู้ซึ่งพูดความจริงเอื้อมมือไปลูบศีรษะของตนเอง จากนั้นจึงหันหน้าไปมองกู้จิงหยวนอย่างงงงวย เห็นใบหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่ยิ้มของกู้จิงหยวน ฮือเสียงร้องให้ดังขึ้นข้าพูดความจริงเหตุใดท่านพ่อต้องตีข้าด้วย ตีเจ้าข้ายังจะเตะเจ้าด้วย จางต้าเฮยโมโหขึ้นมาทันทีพร้อมกับยกเท้าถีบจางเสี่ยวเฮยออกไป กู้จิงหยวนมองดูด้วยความสนใจ บิดาตีบุตรชายเป็นสัจธรรมของสวรรค์ ถึงเขาจะเป็นอาจารย์แต่ก็ไม่สามารถยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องของผู้อื่นถูกหรือไม่ ยิ่งไปกว่านั้นกู้จิงหยวนแอบรู้สึกอิจฉาจางต้าเฮยและจางเสี่ยวเฮยที่อยู่ตรงหน้า ถึงแม้ว่าจะเป็นการลงไม้ลงมือจริงแต่ภายในใจของคนเป็นบิดาเป็นมารดาย่อมรู้ดี อย่างไรเขาก็ต้องสั่งสอนให้บุตรชายเป็นเด็กดี แม้ว่าบุตรชายจะรู้สึกน้อยใจแต่เขาก็ไม่เก็บการพลั้งมือของจางต้าเฮยเอาไว้ในใจอยู่แล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างบิดากับบุตรควรเป็นเช่นนี้ พอนึกถึงวัยเด็กของตนเองมุมปากของกู้จิงหยวนก็ค่อยๆยกยิ้มอย่างเย็นชาวัยเด็กอะไรกันเขามีวัยเด็กด้วยหรือ พริบตานั้นจางเสี่ยวเฮยมองไปยังกู้จิงหยวน ตัวเขาก็สั่นอย่างแรงน้ำตาของเขาก็เหือดหายไปด้วยความกลัว แม้ว่าอาจารย์จะยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นช่างโหดร้ายที่เขาพูดก็เป็นความจริงไม่ใช่หรือ ที่แท้ผู้ใหญ่ก็ไม่ชอบเด็กพูดความจริงแต่ชอบเด็กพูดโกหก เขาเข้าใจแล้ว จางเสี่ยวเฮยสรุปเอาเองแล้วจดจำฝังเอาไว้ในใจ เขาค่อยๆเดินช้าๆไปด้านข้างของกู้จิงหยวนและโค้งคำนับเก้าสิบองศา อาจารย์เสี่ยวเฮยผิดไปแล้วต่อไปเสี่ยวเฮยจะไม่จะไม่พูดซีซัวอีกขอรับ หลังจากที่จางเสี่ยวเฮยพูดจบภายในใจก็เกิดความสับสนขึ้นในใจ ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงภาพที่กู้จิงหยวนลงไม้ลงมือขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เรื่องจริงที่ว่ากู้จิงหยวนควักลูกตาของศิษย์ที่ไม่ตั้งใจเรียน เขาเอามือกุมใบหน้าของตนเองอาจารย์อย่าควักลูกตาของเสี่ยวเฮยนะขอรับ จอบในมือของกู้จิงหยวนแทบจะร่วงตกลงมาใส่เท้าตนเอง นี่คือภาพจำเขาในใจของลูกศิษย์หรือ ซ่งสือชูปิดปากหัวเราะ นางมองกู้จิงหยวนด้วยสายตาที่บ่งบอกว่าเจ้าเองก็มีวันนี้เช่นกัน กู้จิงหยวนจนปัญญาข้ายกโทษให้กลับไปคัดลายมือสิบหน้ากระดาษ พรุ่งนี้ข้าจะตรวจตั้งใจคัดให้ดีๆกู้จิงหยวนกล่าวด้วยใบหน้านิ่งขรึม ส่วนจางเสี่ยวเฮยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็รู้สึกโล่งใจ หลังจากถูกกู้จิงหยวนลงโทษแล้วเขาถึงจะสบายใจ หากไม่ถูกลงโทษเลย ภายในใจของจางเสี่ยวเฮยก็จะรู้สึกไม่สบายใจมัวแต่คิดเรื่องต่างๆนานา เขาเดินกลับไปหาจางต้าเฮยทีละก้าวก้าวท่านพ่อ ท่านแม่บอกว่าให้รีบกลับไปกินข้าวที่บ้านขอรับ วันนี้ท่านแม่ซื้อบะหมี่เย็นเส้นใหญ่มาทั้งยังยำฟองเต้าหู้ผักป่าหอมมากๆเลยขอรับ